เอ่อต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปลงสมัครสวนะครับกลุ่ม สิบเจ็ดเอ่อประชาสังคมนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ผ่านมาได้ด้วยคะแนนอันดับหนึ่งนะครับในกลุ่มของจังหวัดสมุทรสาครนะครับแต่ว่ากว่าที่จะผ่านมาได้เนี่ยผมก็ต้องบอกกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันมีกลุ่มจัดตั้งอะไรต่างๆนะครับนับตั้งแต่ที่ผมเข้าไปสัมผัสกับตรงนี้นะครับผมทำให้ผมรู้ว่า ทุกทุกกลุ่มที่มีการลงสมัครนะครับจะมีคนของพรรคการเมืองเนี่ย สมัครเข้าไปอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราซึ่งไม่ได้สังกัดอะไรใครอย่างเงี้ยนะครับมา ขอคะแนนอะไรเขาเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธเลยนะครับบอกบอกว่าไม่ได้เพราะว่ายังไงเขาต้องเลือกตามโพยนะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมไปที่บ้านแพ้วนะครับปรากฏว่าก็มีคนที่ลงสมัครแต่คนละกลุ่มกับผมนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยถูกจัดตั้งมาเหมือนกันนะครับทนายตั้มผมว่าเป็น เอฟ ซี ทนายตั้มเลยแต่ว่าผมไม่สามารถจะเลือกทนายตั้มได้หรอกเพราะว่าผมมีโพยของเขาของเขาอยู่แล้วนะผมก็ถามว่า โพยเนี่ยคืออะไรนะครับเขาก็เลยเอาโพยนี้ผมก็เลยถ่ายของเขามานะครับของเขาเนี่ยก็คืออยู่กลุ่มห้า นะครับเขาก็จะลงล็อกเลยว่าเนี่ยต้องลงเลือกอะไรบ้างนะครับอย่าง สมมุติว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยหมายเลขสองยังอยู่ในรอบบ่ายนะครับเขาก็จะเลือกหมายเลขถัดไปแบบเนี้ยนะครับทุกกลุ่มฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวแทนของเขาหมดแล้วพวกนี้ก็คะแนนก็คือจะโดดกว่าคนอื่นนะครับทีนี้เนี่ย ผมก็ได้มีการพยายามเข้ากลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับเพื่อที่จะ แนะนำตัวตามกฎหมายนะครับแต่ปรากฏว่าก็ถูกกีดกันบ้างบางกลุ่มก็มีถีบผมออกจากกลุ่มบ้างอะไรบ้างนะครับแต่หลังจากที่ผมพยายามนะครับที่ผมหายจากหน้าสื่อมวลชนไปเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็ผมก็พยายามที่จะไปคุยนะครับกับทั้งพวกจัดตั้งด้วยเนี่ยแหละไปขอคะแนนเขาจนบางส่วนเนี่ยเห็นใจนะครับมอบหลักฐานอะไรต่างๆมานะครับแล้วก็ ในวันที่ มีการเลือกระดับจังหวัดเนี่ยผมก็ได้คะแนนนะครับจากทั้งสองกลุ่มเลยทั้งกลุ่มจัดตั้งแล้วก็กลุ่มนอกนะครับทีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยผมก็เลยมา ที่กกตนะครับมายื่นหลักฐานต่างๆนะครับว่ามันมีการฮั้วกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องพาพยานเข้ามานะครับเท่าที่ผมสอบถามจากกลุ่มจัดตั้งนะครับว่ามันมีนักการเมืองในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยชื่อย่อว่าปอปาแล้วกันนะครับจะเป็นคนสั่งให้ทุกอำเภอนะครับหาคนมาลงสมัครนะครับทุกกลุ่มอาชีพนะครับยังยังดีที่สมุทรสาครเนี่ยกลุ่มของเขาเนี่ยกลุ่มการเมืองเนี่ย เข้ามาได้แค่ มากกว่าครึ่งนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับอย่างจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยเข้ามาเรียกว่าทุกคนเลยนะครับ และกติกาของกกตเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่า ในวันเลือกระดับประเทศที่จะถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ทุกคนจะได้ใบอย่างนี้มา สวสาม นะครับ อันนี้คือกลุ่มของผมกลุ่ม สิบเจ็ด ที่ผ่านมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคน นะครับ ทุกคนจะได้ใบนี้มาเนี่ย มีเวลาดูกี่นาทีครับ มีเวลาดูแค่ประมาณ สอง นาที แล้วผมจะไปดูประวัติทุกคนยังไง อันนี้ผมปริ้นมาก่อนนะ กกตไม่ได้แจกครับ ต้องบอกแบบนี้ ระบบการเลือกตั้งแบบนี้ครับ มันไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้วแหละนะครับ ทีนี้คะแนนจะออกมาเป็นยังไง วันนั้นนะครับในรอบเช้าเนี่ย ซึ่งผมเองมีสิทธิ์เลือก สิบ คะแนนนะครับ เลือกในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันก่อน แต่คะแนนนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ จะต้องออกมาว่าใบหนึ่งเนี่ยมีคนเลือกหนึ่งคนบ้าง สองคนบ้างนะครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่รู้จักกัน นะครับ แล้วกกตเนี่ยก็ไม่ได้มีการจัดให้ คนที่สมัครได้มีการแนะนำตัวหรือได้มีการรู้จักคุ้นเคยอะไรกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคะแนนออกมาจะแตกมากจะแตกเลยนะครับ แล้วก็ จะแพ้พวกกลุ่มจัดตั้งแน่นอนนะครับ เพราะกลุ่มจัดตั้งเนี่ยเขามาเขาทำเป็นพรรคการเมืองทำมาหลายที่เขาจะมาเลือกเลยคะแนนก็จะโดดนะครับ อย่างวันนั้นเนี่ยของผมเนี่ยนะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ มานั่งเฉยๆไม่ได้หาเสียงไม่ได้ส่งไลน์แนะนำตัวนะแต่คะแนนมาอันดับสองเลยนะครับ มันมันเหมือนกับเอาเปรียบคนอื่นนั่นแหละนะครับ คือเขาก็พยายามที่จะหาคนมาเพื่อที่จะลงคะแนนให้เขา แล้วผมก็ถามว่าแล้วคนที่เสียเงินมานะครับ ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองนะครับ ไม่มีกลุ่มไม่มีก้อนเนี่ย แล้วเราจะมาเจอกันได้อะไรยังไง เพราะกติกามันให้เราเจอกันในเนี่ยในสวสามเนี่ยครับประมาณไม่กี่นาทีในในวันที่เลือกเท่านั้นนะครับ ผมถึงบอกครับว่าเราจะแพ้กลุ่มจัดตั้งแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราไม่ร่วมมือร่วมร่วมใจกันนะครับ ผมก็เลยอ่ะถ้าเกิดวันนี้นะครับ กกตนะไม่ทำหน้าที่นะครับ ไม่มีการจัดให้เจอกันนะ เดี๋ยวผมจะจัดเองนะครับ ผมจะรวบรวมคนนะครับที่สมัครเข้ามานะครับ ผู้สมัครสวไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นใครก็แล้วแต่ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเกิดวันนี้เราไม่สามัคคีไม่ร่วมมือกันเราแพ้จัดตั้งแน่นอนครับนะใครต้องการที่จะมาร่วมอุดมการณ์เดียวกับผมนะครับ เดี๋ยวทักไลน์มานี่เลยนะครับแอดสิทธานะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าเราจะมาจัดแล้วมานัดพบมาเจอกันที่ไหนนะครับนะเพราะว่ากกตไม่จัดการทำอะไรให้เรานะครับเราแค่สวสามอย่างเดียวรอบเช้าเราผ่านไปได้นะครับ รอบบ่ายสองร้อยคนนะครับเขาจะปริ้นมาให้เราตอนบ่ายสองร้อยคนให้เราดูกี่นาทีกันเอง เราจะมาอ่านเหรอว่าห้าบรรทัดของเขาเนี่ยมีใครอะไรยังไงบ้างมาตัดสินกันด้วยเจอกันแค่ไม่กี่นาทีไม่ได้หรอกครับ
ขออนุญาตถามว่าลักษณะที่บอกว่าเป็นการฮั้วลงคะแนนเนี่ยค่ะ
นะครับ
มีการฮั้วในลักษณะแบบไหน เล่ารายละเอียดให้ฟังได้ไหมว่ามันเป็นการฮั้วเชิงในเรื่องของการแบบว่าทุจริตหรือว่าหรือว่ายังไง
ก็เป็นได้รับค่าจ้างนะครับ คนที่เอ่อที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยที่สมุทรสาครนะครับเขาได้รับค่าจ้างเอ่อ วันสมัครเนี่ยเขาออกค่าค่าสมัครให้นะครับค่าถ่ายรูปค่าใบรับรองแพทย์ก็ประมาณหกร้อยหรือเจ็ดร้อยบาทนะครับวันไปเลือกระดับอำเภอก็ได้เงิน ห้าพัน ก่อน ห้าพัน บาทก่อนก่อนไปเลือกนะครับแล้วก็อีก ห้าพัน บาทเนี่ยก็จะได้หลังจากที่กาแล้วแล้วก็ไม่ใช่กาที่เขียนเลขไปแล้วแล้วเขียนไม่ผิดเลยถึงจะได้อีก ห้าพัน หลังถ้าเกิดเขียนผิดก็จะไม่ได้ ห้าพัน หลังระดับจังหวัดก็เช่นกันก่อนไปก็ได้ค่าน้ำมันก่อน ห้าพัน บาทถ้าเกิดกาถูกต้องตามที่เขาบอกก็ได้อีก ห้าพัน บาทนะครับแล้วผมเท่าที่ทราบเนี่ยตอนนี้ค่าตัวก็เพิ่มขึ้นนะครับในระดับประเทศนะครับค่าใช้จ่ายในการมาเนี่ยก็ต้อง ได้เยอะขึ้นนะครับเพราะความสำคัญเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
คือตัวคนที่ทำการอยู่เบื้องหลังในการจ่ายเงิน วันนี้คือเข้ารอบระดับประเทศใช่ไหมคะที่จังหวัดสมุทรสาคร
คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเขาก็เหมือนกับมาเพื่อจะไปกาตัวเขาเองอะผมบอกตรงนะครับคนที่เข้ามาทุกจังหวัดยังไม่รู้หรอกครับว่าผู้ที่มีอำนาจที่อยู่ เกี่ยวกับพรรคการเมืองครับเขาจะเลือกใครนะครับเพราะว่าระดับจังหวัดเนี่ยผมไปคุยกับบางคนเพราะผมรู้ผมมีโพลอยู่แล้วผมรู้ว่าคนนี้เป็นคนที่จัดตั้งมาผมยังคุยกับเขาเลยว่าตกลงพี่ไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งนะรู้เปล่าเนี่ยเพราะมันมีหมายเลขสองอยู่ก่อนหน้าพี่เขาบอกอ้าวไม่รู้เขานึกว่าเขาจะได้ผ่านระดับประเทศผมบอกว่าอ๋อไม่ได้หรอกครับนะเพราะว่าเขามีไล่มาหนึ่ง สอง สาม สี่พี่เป็นตัวเลือกอันดับสองแล้วตัวเลือกอันดับหนึ่งยังอยู่เขาก็เทคะแนนให้คนนั้นไปก่อนไปก่อนนะครับสรุปพี่คนนั้นเขาก็ไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยคนที่รับจ้างมาจะไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองจะได้หรือไม่ได้นะครับนอกจากเป็นคนที่ใกล้ชิดรู้แล้วว่าอ๋อตัวเองเนี่ยเป็นตัววางนะครับแล้วก็ได้แน่นอนแบบนี้นะครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ระดับประเทศแล้วนะครับเข้าคูหานะพี่ๆจัดตั้งทั้งหลายนะครับเราจะต้องเราเราจะเลือกคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไปจริงเหรอนะครับเพราะว่าวุฒิสมาชิกเนี่ยเขาบอกเลยว่าห้ามเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเกี่ยวข้องพรรคการเมืองเนี่ยมันก็สั่งซ้ายหันขวาหันได้ประเทศชาติก็ไม่พัฒนาครับนะถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับไม่ต้องไปสนใจครับเขาให้มากาเบอร์อะไรนะครับกาคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วเราจะได้พัฒนาประเทศไปด้วยกันครับ
พรรคการเมืองที่ว่านี่คือ
เป็นพรรคการเมืองที่ ชอบเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วกันผมผมบอกแบบนี้
ในส่วนของจังหวัด ฝั่งรัฐบาลหรือฝั่งฝ่ายค้าน
เอ่อไม่ต้องไประบุแล้วกันนะครับว่าฝั่งไหนนะครับแต่ผมจะบอกให้ว่าพรรคนี้ทำทั้งประเทศนะครับภาคอีเอ่ออีสานนะครับบางจังหวัดเขาได้ยกจังหวัดนะแล้วพวกที่มาด้วยใจบริสุทธิ์อย่างพวกเราเนี่ยที่มาลงเลือกตั้งกันนะครับนะเราจะเอาคะแนนเป็นเป็นก้อนมาจากไหนล่ะถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันนะครับ
เอ่อคนที่ทำการจ่ายเงินหัวค่ะซื้อเอ่อจ่ายเงินออกค่านี้คือคนที่เข้ารอบระดับประเทศ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับคือตัวตัวคนที่จะเข้าหรือเปล่าคนที่ไปสมัครเนี่ยนะครับแล้วก็ไปให้เขาเขายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าพรรคกันเลือกเขาหรือเปล่าคือเอาง่ายๆครับใครที่เป็นรีโมทแบบสั่งได้เลยนะครับคนนั้นน่าจะมีโอกาสได้รับเลือกให้เข้าเป็นสวได้สูงนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาต้องการคนที่ control ได้ครับเขาไม่ต้องการคนแบบนี้หรอกที่มีปากมีเสียงนะครับแล้วก็ไม่ทำตามคำสั่งเขาไม่ใช่เขาไม่ต้องการคนแบบนี้
ก็คือว่าคนที่มีการจ่ายเงินให้คนไปสมัครเพื่อที่จะไปเลือกเนี่ยค่ะก็คือคนในพรรค พรรคการเมืองนั้นๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าไอตัวไอตัวคนที่เป็นผู้สมัครสวค่ะที่เขาจ้างที่เลือกเนี่ยเป็นสังกัดพรรคเขาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เข้ารอบระดับประเทศไหมคะ
ใช่ครับเข้าทั้งหมดทั้งหมดครับอย่างจังหวัดผมเนี่ยเข้าเกินครึ่งนะครับเกินครึ่ง
อันนี้เข้ารอบระดับประเทศที่จะเลือกเลยที่
ใช่ครับถูกต้องครับ
มีจังหวัดไหนบ้างคะ
เท่าที่ทราบทุกจังหวัดครับนะจังหวัดไหนนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลวันนี้ที่โคราชก็ส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับทุกจังหวัดนะครับมีที่กรุงเทพเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะครับเพราะมีอยู่ห้าสิบเขตนะครับแต่ส่วนมากเขาจะทำจังหวัดเล็กๆที่มีอำเภอไม่เยอะไม่เกินสิบนะครับ
แสดงว่าที่มายื่นในวันนี้ก็คือมีหลายจังหวัดไม่ใช่แค่หรือไม่ใช่แค่สมุทรสาคร
ผมมีข้อมูลแค่สมุทรสาครนะครับที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์และมีพยานบุคคลที่สามารถยืนยันได้นะครับผมก็เอามายื่นเฉพาะสมุทรสาครก่อนส่วนจังหวัดไหนนะครับที่ต้องการที่จะกระจัดฮั้วนะครับเอาข้อมูลให้กกตเลยนะครับมาให้ท่านเลขานะครับท่านแสวง
หลักฐานที่นำมามีอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้มายื่นเอกสารเพื่อให้มีการ สอบข้อเท็จจริงนะครับพอสอบข้อเท็จจริงเนี่ยผมก็จะเอาพยานบุคคลนะครับที่ไปโยงไปถึงตัวนักการเมืองปปาได้นะครับแล้วก็หลักฐานก็คือตัวโพยตัวแชทไลน์ที่เขาได้มีการคุยสื่อสารกันที่มีการส่งข้อมูลกัน
นอกเหนือจากเรื่องของการมาร้องเรื่องฮั้วเนี่ยครับมีข้อเสนอแนะใดที่จะให้ทางกกต.ได้เร่งในการเปลี่ยนแปลงให้ให้จะได้ความเป็นธรรมกับตัวผู้สมัครบ้างครับ
ก็ต้องเร่งสอบสวนเรื่องการจ้างคนมาลงสมัครนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยสังเกตง่ายๆครับพวกนี้จะไม่แนะนำตัวเลยนะครับพอนั่งเฉยๆก็ได้คะแนนนะครับเขาจะไม่แนะนำตัวแต่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เข้าสู่ระดับประเทศได้เหมือนผมอะนะครับวันนั้นเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆผมเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแนะนำตัวใครไม่ต้องรู้จักใครนะครับแต่คะแนนเกือบชนะผมนะครับซึ่งผมเป็นคนที่ มีคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ
ที่บอกว่าจะมีการรวมตัวของผู้สมัครได้มีการศึกษาข้อกฎหมายแล้วหรือยังครับว่าจะผิดข้อระเบียบหรือเปล่าเพราะในฐานะตัวเองก็เป็นผู้สมัครเข้ารอบระดับประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับคือรวมตัวเนี่ยไม่ไม่ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการไปจ้างหรือว่ามีการจัดเลี้ยงหรืออะไรแต่เนี่ยเรามีการรวมตัวกันเพื่อที่จะพูดคุยแล้วก็เราจะได้รู้โปรไฟล์ของแต่ละคนนะครับเอาง่ายๆนะคุยกันทางไลน์อะครับทุกวันนี้แข่งกันส่งมากเลยภาพเข้าไปในไลน์ครับแต่ไม่มีใครอ่านหรอกครับอ่านก็ส่วนน้อยนะครับแต่ว่ามีคนอยากจะส่งมากกว่าอย่างมีคนดึงผมเข้าไปนะครับเข้าไปเป็นสิบสิบกลุ่มนะครับก็มีคนส่งส่งส่งแล้วผมก็ยังดูไม่ไหวเลยตาลายนะครับเราไม่ได้เจอตัวจริงกันไม่ได้คุยกันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกนะครับ ไม่ไว้ใจกันบ้างนะครับพอถึงวันก็กาไว้กลายเป็นพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นคะแนนบริสุทธิ์นะครับจะกาให้คนแค่หนึ่งสองคะแนนมันไม่ใช่กาเต็มเอ่อเขียนไปสักสิบ แบบที่สิบที่เราควรจะมีนะครับแต่ถ้าเรามาเจอกันได้มาคุยกันนะครับเราก็รู้แล้วเอ้ยคนนี้โปรไฟล์เป็นยังไงถ้าผ่านเข้ารอบไขว้เออเราดูแล้วคนนี้น่าสนใจนะครับส่วนตัวผมอะจริงๆผมไม่ได้กังวลนะครับเพราะว่าผมผมเนี่ยมีคนรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าผมอะกังวลผู้สมัครน้ำดีหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้มีชื่อเสียงแบบผมแต่ว่าเขาเป็นคนดีคนเก่งนะครับผมจึงอยากจะจัดให้หลายๆคนเนี่ยมาพบกันนะครับ
จะส่งสัญญาณไปถึงกกต.ยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนมีการเลือกเนี่ยนะครับ เรื่องของการฮั้วเนี่ยมีการนำเสนอออกไปมากรวมถึงผู้ที่เข้ามาร้องเรียนมีหลักฐานเยอะแยะมากมายนะครับจะส่งสัญญาณไงว่าจะให้กกต.สามารถที่จะจับกระบวนการขั้นตอนของการกระทำความผิดได้
คือต้องบอกงี้ครับว่ากกตเนี่ยเขาก็หาพยานหลักฐานช่วงระยะเวลาอันสั้นๆไม่กี่วันเนี่ยมันค่อนจะยากนะครับอย่างแต่ของผมเนี่ยหลักฐานมันค่อนที่จะชัดเจนเพราะมีพยานบุคคลมาด้วยแต่ของจังหวัดอื่นเนี่ยเขาก็กลัวอิทธิพลนะครับของเอ่อนักการเมืองท้องถิ่นอะไรบ้างแหละที่สมัครเข้ามาแล้วระบบการเลือกตั้งแบบนี้ครับมันเป็นบอกให้เลือกกันเองอ่ะคิดดูไหมว่าสมมติว่าเลือกกันเองเนี่ยเอ้าจะเลือกทนายตั้มเข้าไปไปเป็นคู่แข่งในอนาคตเหรอไม่มีใครอยากเลือกคนเด่นคนดังเข้าไปหรอกครับนะมันก็มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเราก็อย่าเห็นแก่ตัวให้เลือกเราคนเดียวดีกว่าแล้วก็เข้าไปมันก็จะเสร็จพวกใครครับพวกคะแนนจัดตั้งนะวันนี้ผมไม่ได้มาขอคะแนนให้ตัวเองอะไรเลยแต่ว่าผมอยากจะช่วยหลายๆคนนะครับที่เก่งแล้วก็เป็นคนดีแต่ว่าไม่ได้มีสื่อแล้วก็ไม่มีคนรู้จักนะครับให้มารวมเนี่ยมาเจอกันเพราะว่าผมอยากจะชนะพวกจัดตั้งครับนะผมบั่นไส้ตั้งแต่ตอนที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วนะ
คราวนี้ในระเบียบของกกตบอกว่าถ้าสงสัยหรือว่าต้องการที่จะคัดค้านการนับคะแนนต้องยื่นต่อศาลปกครองภายในสามวัน แต่ว่าคุณสิทธาไปยื่นที่ศาลปกครองหรือยังคะ
อ๋อผมผมชนะผมก็เลยไม่ได้ไปคัดค้านตรงนี้
ไม่ได้คัดค้านการนับคะแนน
นะครับแต่ว่าทีเนี้ยที่ผมต้องการที่จะ มันดำเนินการเนี่ยก็คือเรื่องของการฮั้วเพราะว่าการที่มีการจ้างคนไปลงสมัครเนี่ยนะครับมันมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินสิบปีผมต้องการขจัดยันลากแบบนี้เลยครับผมไม่ได้ต้องการให้นับคะแนนใหม่หรืออะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าใครนะก็ตามนะครับที่คิดว่าเนี่ยที่แพ้คดีไปอย่างมีกลุ่มการศึกษาอะไรที่เขาติดต่อมาหาผมนะครับว่าเขาแพ้จากการฮั้วเนี่ย เขาเป็นผู้เสียหายโดยตรงเขาก็ต้องไปยื่นนะครับ
ขอนิยามไปที่นักการเมืองปอปานิดนึงใช่ตัวเล็กๆสมองไหมคะ
เออไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่ผมหมายถึงนักการเมืองปปาในจังหวัดสมุทรสาคร
อ๋อ
นะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆที่สมัครสวเนี่ยนะครับ add ไลน์มานะครับแล้วก็มาคุยกันแล้วเดี๋ยวเราก็ได้มีการนัดพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไลน์นี้เลยนะครับ แอท สิทธา S I T T R A นะครับ แอท สิทธานะครับเราต้องร่วมพลังกันครับถ้าเราไม่สามัคคีกันนะครับเราแพ้พวกจัดตั้งแน่นอนนะครับ
ที่คุณสิทธามาร้องในวันนี้แล้วก็มาแถลงในวันนี้ค่ะคือกลัวว่าการคัดเลือกในระดับประเทศตัวเองจะแพ้ใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้กังวลว่าตัวเองจะแพ้นะผมต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเอาพูดก็พูดเถอะได้เปรียบกับคนอื่นตรงที่ผมเนี่ยเป็นคนที่คนรู้จักอยู่แล้วผมไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้คนอื่นมาเจอกันเลยยิ่งทำให้คนอื่นมาเจอกันเนี่ยโอกาสที่จะเลือกผมมันก็น้อยลงถูกต้องไหมครับสู้ทำให้เขาไม่รู้จักถ้าผมเห็นแก่ตัวนะทำให้เขาไม่รู้จักกันให้เขารู้จักผมคนเดียวไม่ดีกว่าเหรอนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับผมต้องการที่จะทำไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผมกลุ่มเดียวนะครับผมต้องการทำทุกกลุ่มกลุ่มหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ คือต้องบอกงี้ครับว่าผมเนี่ยตอนที่ลงที่สมุทรสาครนะผมลงด้วยคนที่น้อยและเพื่อนผมนะครับก็ไม่ได้เอาคนอะไรมาลงอะไรเยอะนะครับลงด้วยคนที่มีใจอยากจะลงมาเพื่อประเทศชาติจริงๆนะครับ ผมเข้าสามารถเข้ามาได้กับเพื่อนผมนะครับเข้ามาได้ห้ากลุ่มนะครับเราต้องรวมพลังกันครับถ้าไม่รวมพลังกันเราแพ้จัดตั้งนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะบอกเองว่าเราควรจะต้องทำยังไงนะครับ
ค่ะวันนี้พอจะเปิดหลักฐานบางส่วนที่บอกว่าเป็นลักษณะของการจ่ายเงินอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อันนี้เอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับไอ้หลักฐานที่ได้มานะครับ
เป็น โพย หมายเลข
ใช่ครับ
ของแต่ละกลุ่มแล้วแล้วได้ตามนี้ไหมคะเท่าที่
ได้ครับได้ตามนี้เลยครับคนที่มีเลขอยู่นี้ก็คือสมุทรสาครเข้ารอบทุกคนครับ เลขตัวแรกนะครับถ้าเกิดว่าตัวแรกเนี่ยตกรอบไปก็เลือกตัวที่สองนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ารอบนะครับ จะมีตัวเลขตรงนี้ทุกคนไม่เชื่อไปเช็คดูได้เลยครับไม่มีใครตกเลยครับ
ค่ะแล้วหลักฐานเรื่องการโอนเงินการจ่ายเงินพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
เขาจ่ายเป็นเงินสดครับ
แล้วเรามีหลักฐานอะไรที่ยื่น
ก็ พยานบุคคลนะครับพยานบุคคลก็สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเป็นคนจ้างนะครับแล้วก็ได้รับมาให้ให้เลือกทางสายใครยังไง
จำนวนกี่คนคะพยานบุคคล
หลายคนครับจำนวนหลายคนครับ
ก็คือเป็นผู้สมัครสว
เป็นผู้สมัครครับ
ที่ตกรอบไปในระดับอำเภอ
มีทั้งตกแล้วและที่เข้ารอบด้วยครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ที่สื่อมวลชนครับสวัสดีครับ
ต้องขอไป
เนี่ยสวสามครับที่เราจะต้อง ที่เราจะต้องเนี่ยมาดูประวัตินะครับ เดี๋ยวอันนี้มันมีชื่อคนอยู่นะครับ
เอาเลยได้ได้ได้
เนี่ยสวสามนะครับ
เปิดหน้าไม่ได้นะคะ
เนี่ยครับ มีเวลาแค่ไม่กี่วินาทีในการตัดสินใจ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กันเดี๋ยวพี่เอาของพี่ออกมาแล้วกันนะจะได้
เอาตรงนั้น
อ่ะ
เอ๊ะทนายสวสามนี่มันส่งเข้าในไลน์กลุ่มด้วยป่ะครับ
สวสามนี่ต้องไปโหลดเองเนี่ยพี่โหลดมาเอง
อ๋อ
แล้วถึงเวลาเขาจะเขาจะมาแจกให้ในวันนั้นแบบเนี้ยแต่ว่าพี่โหลดมาก่อนแล้วเราจะอ่านยังไงวันนั้นน่ะทุกคนอย่าหาแต่คะแนนครับทุกคนไม่มาอ่านหรอก
อืม
คุยกับคนที่เป็น voter นะที่ไม่ได้มีสิทธิ์ผ่านอยู่แล้วนะถามว่ารู้จักไหมในคนที่ไม่รู้จักครับผมมีหน้าที่เขียนเลขให้ถูกถ้าเขียนเลขถูกผมจะได้เงินก้อนหลัง แค่นั้นเอง
ห้าพัน
ใช่
ระดับอำเภอเท่าไหร่
คือไปกลับหมื่นหนึ่งอะถ้ากาถูกอะ
อันนี้ระดับ
อำเภอหมื่นหนึ่งจังหวัดหมื่นหนึ่งแล้วแล้วที่ระดับประเทศเนี่ยมากขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะความสำคัญมากขึ้นแล้ว
ไอ้ที่เข้ารอบก็คือของของจัดตั้งทั้งหมดเลย
ก็จังหวัดหนึ่งมันสี่สิบคนใช่ไหมครับอ่ายี่สิบกลุ่มอาชีพสี่สิบคนของเขาได้เกินครึ่งครับยี่สิบกว่า นะอิสระได้มาที่สมุทรสาครเนี่ยแค่สิบกว่านั่นเอง
อ๋อ
นะผมแค่หนึ่งในนั้นที่โชคดีแล้วก็มีเพื่อนอีกสี่กลุ่มนะครับที่เป็นอิสระที่เข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับช่วยกันนะอีกนิดนึง ฝากนะครับนะ ไปไหนละ
นี่นี่นี่
เข้ามาในไลน์ไลน์แอดนี้นะครับเราต้องร่วมพลังกันครับไม่งั้นเราแพ้จัดตั้งแน่นะเดี๋ยวนัดหมายกันนะครับมาแนะนำตัวอะไรกันยังไงนะไลน์แอดสิทธานะครับพี่ๆเพื่อนๆผู้สมัครสวทั้งหลายครับถ้าอยากจะสู้กับจัดตั้งนะครับต้องมาร่วมกันครับนะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ